สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญอันหนึ่งในพุทธศาสนานะครับ จากที่เราได้ดูบทคัดย่อจากวิดีโอของช่อง Beast Book นะครับ ชื่อคู่มือมนุษย์ พุทธศาสนามุ่งชี้อะไรเป็นอะไร อี พี สอง ดูเหมือนว่าหัวใจหลักเลย คือการทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรจริง ๆ นะครับเอ่อเราลองมาดูกันหน่อยไหมครับว่า มันต่างจากแค่การเป็นคนดีมีศีลธรรมทั่วๆไปยังไง แล้วไอ้การรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย มันลึกซึ้งแค่ไหนตามเนื้อหานี้
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือแหล่งข้อมูลเนี้ยเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ ระหว่างเรื่องศีลธรรมกับศาสนา เขาบอกว่าศีลธรรมเนี่ยก็คือข้อปฏิบัติทั่วๆไปทำให้เราเป็นคนดี ไม่ไปเบียดเบียนใคร ซึ่งก็เอ่อก็จำเป็นนะคะสำหรับสังคม แต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอถ้าเรามองไปถึงเรื่องการดับทุกข์ที่ต้นตอจริงๆนะคะ
อ๋อครับครับ หมายถึงว่าแค่เป็นคนดีตามมาตรฐานสังคม อาจจะอืมยังไม่ช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ที่มันมาจากข้างในเราเอง พวกกิเลส ความโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ หรือแม้แต่ทุกข์พื้นฐานอย่างเกิดแก่เจ็บตาย ก็ยังไม่พ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แหล่งข้อมูลนี้เขามองว่าพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยตั้งเป้าไปไกลกว่านั้นอีก คือคือมุ่งไปที่การจัดการกับกิเลสตรงๆเลย เพื่อดับทุกข์ให้สิ้นเชิง
ครับครับ น่าสนใจ
ค่ะ แล้วนั่นก็นำไปสู่แก่นที่วิดีโอนี้เขาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ ที่บอกว่าพุทธศาสนาคือวิชาและระเบียบปฏิบัติ เพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ฟังดูเผินๆเหมือนจะง่ายนะคะ แต่แต่เขาอธิบายว่า ถ้าเรารู้จริงๆนะคะ รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งต่างๆ มันคืออะไรกันแน่เนี่ย เราก็จะเอ่อตอบสนองต่อสิ่งนั้นๆ ได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาด
แล้วพอเราปฏิบัติถูก ความทุกข์ก็ไม่เกิด
ใช่ค่ะ ความทุกข์มันก็เกิดไม่ได้ หรือเกิดน้อยลงมาก แต่เพราะตอนเนี้ยเราส่วนใหญ่เอ่อยังไม่รู้จริงไงคะว่าอะไรเป็นอะไร มันก็เลยยังมีการปฏิบัติที่ผิดพลาดอยู่ ไม่มากก็น้อยละค่ะ ความทุกข์มันก็เลยตามมา
อืม เข้าใจครับ เหมือนกับว่าพุทธศาสนาในมุมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อศรัทธาอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนเอ่อวิชา วิชาที่สอนให้เราอ่านความจริงให้ออก
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นเหมือนวิชาการอ่านความจริง เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติ แล้วก็พ้นทุกข์ไปได้เอง
น่าสนใจมากครับ แล้วการรู้แจ้งที่ว่าเนี่ยครับ เราจะฝึกฝนหรือปฏิบัติยังไงให้เกิดความรู้แบบนั้นขึ้นมาได้ครับ ตามเนื้อหานี้เขาแนะนำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในเนื้อหาเขาพูดถึงการปฏิบัตินะคะ ว่าคือการการพิจารณาให้เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ อย่างเช่นการเห็นตามหลักที่สำคัญมากๆ คือไตรลักษณ์นะคะ
อ๋อ ไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา
ใช่ค่ะใช่อนิจจังคือไม่เที่ยง ทุกขังคือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยนไป แล้วก็อนัตตาคือมันไม่มีตัวตนจริง ๆ ให้เราไปยึดมั่นถือมั่น แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่า พอเราเห็นความจริงตรงนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ความเข้าใจนั้นแหละค่ะ มันจะทำหน้าที่เหมือน อืม เหมือนแสงสว่าง ที่มันไปขจัดความมืด คือความไม่รู้หรืออวิชชานะคะ
ครับ พอความไม่รู้หายไป กิเลสที่มันเกิดจากความไม่รู้นั้นมันก็
มันก็อยู่ไม่ได้ค่ะ มันก็จะถูกทำลายไปด้วย
แล้วผลที่ตามมาก็คือ ความทุกข์มันก็ลดลงหรือหายไปด้วย
ใช่ค่ะ เขาอธิบายว่าพอเห็นความจริงแล้วเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกเอ่อเบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้นะคะ แล้วก็จะคลายจากความยึดติดความอยากต่าง
แล้วก็หลุดพ้นไปเองเหมือนเป็นอัตโนมัติเลย
ๆ ค่ะ คล้ายๆเป็นกระบวนการอัตโนมัติที่ตามมาจากการเห็นความจริงนั้นล่ะค่ะ
พอฟังเรื่องการระบุทุกข์สาเหตุ การดับแล้วก็วิธีดับแบบนี้ มันทำให้นึกถึงหลักสำคัญอันหนึงเลยครับเอ่อแหล่งข้อมูลนี้เขาเชื่อมโยงเรื่องการรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเข้ากับหลักอริยสัจสี่โดยตรงเลยไหมครับ
อ๋อ เชื่อมเลยค่ะ ชัดเจนมาก แหล่งข้อมูลถือว่าอริยสัจสี่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยของการบอกว่าอะไรเป็นอะไร ลองดูนะคะ ข้อแรก ทุกข์ ก็คือการชี้เลยว่าสภาวะที่เราเจอกันอยู่เนี่ย สังขารทั้งหลายเนี่ย เนื้อแท้มันคือทุกข์นะ อันนี้คือบอกว่าสิ่งนี้คืออะไร
ครับ
ข้อ สอง สมุทัย ก็ชี้ไปที่เหตุว่าไอ้ที่ทุกข์เนี่ยมันมาจากความอยาก ตัณหา ซึ่งลึกลงไปอีกก็มาจากความไม่รู้จริง อวิชชานั่นแหละ อันนี้บอกว่าเหตุคืออะไร
อ๋อครับ
ว่าความดับทุกข์คืออะไร
ครับผม
แล้วข้อสุดท้ายมรรคก็ชี้ทางปฏิบัติ คืออริยมรรคมีองค์แปดว่านี่แหละคือวิธีที่จะทำให้ความอยากมันดับไปได้ บอกว่าวิธีปฏิบัติคืออะไร
เหมือนคุณหมอเลยครับ บอกว่าเป็นโรคอะไร ทุกข์สาเหตุมาจากอะไร สมุทัย มีทางหายนะ นิโรธ แล้วต้องรักษากินยายังไงมรรค
ชัดเจนมากค่ะ ค่ะ การที่เราไม่รู้ความจริงในแต่ละขั้นตอนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เรายังยังวนเวียนอยู่ในความทุกข์ความอยาก
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ถ้าเป้าหมายคือการเห็นความจริงด้วยตัวเองแบบนี้เนี่ย แหล่งข้อมูลเขามีคำแนะนำเรื่องวิธีการเรียนรู้ไหมครับ ว่ามันต่างจากการที่เราแค่ไปเอ่อศึกษาตำราท่องจำพระไตรปิฎกทั่ว ๆ ไปยังไงบ้าง
มีค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ เนื้อหาเขาเน้นเลยว่า การเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การจำข้อมูลจากตัวหนังสืออย่างเดียว แต่คือการพิจารณาจากจากประสบการณ์ตรงของเราเองนี่แหละค่ะ
ประสบการณ์ตรง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เรามีความทุกข์เกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย ให้ใช้สติสังเกตแล้วก็ลองถามตัวเองดูว่าเอ๊ะความรู้สึกทุกข์เนี้ย เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่วะ มันมาจากไหนนะ เหมือนกับเราศึกษาจากของจริงเลยค่ะ คือร่างกายความรู้สึกนึกคิดชีวิตจริง ความทุกข์กิเลสต่างๆ ที่มันปรากฏขึ้นในใจเหล่านี้แหละ
อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่าการศึกษาแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้เราเข้าใจพุทธศาสนาได้ลึกซึ้งกว่าการอ่านจากตำราเฉย
เหมือนกับว่าห้องทดลองหรือห้องเรียนที่ดีที่สุดก็คือ ชีวิตและจิตใจของเราเองนี่เองนะครับ
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ จากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้เนี่ย พุทธศาสนาก็คือกระบวนการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน เพื่อให้เกิดปัญญา ปัญญาที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างแท้จริง ซึ่งความรู้นี้เองที่จะนำไปสู่การกระทำที่ถูกต้อง การละวางกิเลส แล้วก็การพ้นทุกข์ได้ด้วยตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้ก็อาจจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะ เวลาเราเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมา หรือเจอสถานการณ์ต่างๆ เนี่ย ลองลองหยุดสักนิดนึงแล้วถามตัวเองดูไหมคะว่า เอ๊ะ สิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่นะ การฝึกตั้งคำถามกับประสบการณ์ตรงแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย ก็อาจจะเอ่ออาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ หรือนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ